สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการบ่มนะครับบักม่วง เพชรบ้านลาดนะครับ แล้วก็สามารถไปปรับใช้กับบักม่วงน้ำดอกไม้นะครับหรือว่าบักม่วงอย่างอื่นได้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็มาคัดบักม่วงนะครับ เอาแบบแก่ใกล้สุกนะครับ แล้วก็ ประมาณ 70-80% นี่เราคัดแยกลังนะครับคัดแยกลัง วิธีการเช็ค นะครับง่ายๆอีกอย่างหนึ่งกะ พอเราได้บักม่วงมานะครับเวลาไปซื้อบักม่วงจากสวนหรือว่าจากโรงเขามานะครับเขาจะบ่ทันบ่มให้นะครับ เราก็มาแยกนะครับ เบิ่งจากหัวมันก็ได้นะครับเอาที่เกือบๆสุกแล้วนะครับแยกออกไปนะครับส่วนที่เหลือเราก็บ่มร่วมกันได้นะครับเฮ็ดเป็น2แบบนะครับ เช็คอีกอย่างหนึ่งก็ ปาดซิมเลยจั่งซี้ก็ง่ายดีนะครับ หม้องกลางเริ่มนิ่มนะครับเราก็สังเกตผิวภายนอกมันนะครับ คลิปนี้จะเป็นสำหรับมือใหม่นะครับ อ้าวขั้นตอนแรกเราจะมาพับแก๊สก่อนนะครับ แก๊สบ่มบักม่วง นี่นะครับ ถ่านแก๊สตาเสือ นี่แหละนะครับ อ่ะเริ่มเลยนะครับ ใส่กระดาษ ข้างละหนานะครับนี่หนาหนึ่ง เอาจัดการเลยครับ พับครึ่ง เบิ่งตามเลยนะครับเฮ็ดตามเลยนะครับผม พับเครื่องมานะครับแล้วก็พับแหลมๆแบบนี้ล่ะ แก๊สมันจะเป็นก้อนนะครับเอาช้อนตักนะครับ เอาช้อนเอาบ่วงตักอันนี้สำหรับบักม่วง 80% หรือว่าต่ำกว่านั้นนะครับเราจะใส่5ก้อน นี่ คือก้อนขี้หินก่อสร้างนี่แหละ นะครับ5ก้อน นะครับเอาตามคลิปเลยนะครับพับแบบนี้ล่ะ คือถ้าบักม่วงนะครับ ยังบ่ทันใกล้ว่าจะสุกนะครับ ไปหาบักม่วงอ่อนนะครับที่เขาเจ้าขายมาให้เฮานี่ล่ะนะครับเฮาก็ จะใส่5ก้อนแบบนี้นะครับ แล้วก็เฮ็ดเป็นแพ็ค นะครับเฮาก็ใส่4ชิ้นนะครับ เฮ็ดเป็นห่อใส่4ห่อต่อ1ลังไปเฮาไปบ่มบัด นี่พี่น้อง ลังหนึ่งใส่4อันอันนี้สำหรับบักม่วงที่ 75% ฮอด 80นะครับก็คือยังบ่ทันติดเหิม เฮิมๆ ห้ามๆ นี่นะครับ มันจะเหลือง เหลืองหม่องหัวจั่งซี้นะครับ แก่จัดเต็มที่ อันนี้เราจะใส่แค่สองนะครับ สองอันแบบนี้ แล้วก็จะลดปริมาณก้อนแก๊สในหนึ่งห่อนี่ เราจะลดเหลือแค่สามก้อน สี่ก้อนนะครับ แล้วก็ใส่แค่สองนะครับ เบิ่งวิธีการห่อกระดาษลังนะครับ ใส่สองแผ่นนะครับ สองแผ่นจั่งใดบ่ทีนี่แผ่นใหญ่ๆ นี่นะครับ คลี่คลี่ดูสิ <laughs> พีเบิ่ง นี่พี่น้อง มันมีสองแผ่นนะครับนี่ สองแผ่น หนังสือพิมพ์นะครับ สำหรับหนังสือพิมพ์เราก็ซื้อตามร้านที่เขาขายส่งผลไม้นะครับ เขาจะมีอุปกรณ์การขายผลไม้ หนึ่งในนั้นก็จะมีหนังสือพิมพ์ มีแก๊สนะครับ คือหม่องเดียวจบเลยนะครับผม ใส่สองแผ่นสี่ด้านเลยนะครับ อยากให้ประหยัดก็ซื้อเป็นมัดใหญ่นะครับ หนังสือพิมพ์นะครับ สี่ด้านเลย อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะครับ เผยเคล็ดลับนะครับ ของทางทีมงานพรมแดงเฮานะครับ เฮาได้บักม่วงมาบ่ว่าจะเป็น 70% 80% นะครับ ติดอ่อนก็ยังสามารถบ่มได้นะครับ บ่มให้สุกแล้วก็หวานได้นะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดถูกต้องถูกวิธีนะครับ นี่แบบนี้พี่น้อง แบบนี้มันเป็น เขาเอิ้น 80% ขึ้นแล้วนี่ 90 95 พู้นละ ถิ่มไว้ซื่อๆ ก็สุกนะครับ นี่แต่ว่าสีมันจะบ่สวยนะครับ เฮาก็ต้องบ่มแหน่จักหน่อยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ฮองก้นสองแผ่นคือกันนะครับ ฮองก้นลงไป เรียงบักม่วง หันก้นไปทางเดียวกันนะครับ หันหัวหันท้าย ถ้าพี่น้องเฮ็ดส่ง ก็ต้องแยกหมากน้อยหมากใหญ่นะครับ แต่ว่าอันนี้เฮาเฮ็ดขายเองนะครับ บ่ได้ส่งพ่อค้า ก็หน่วยน้อยหน่วยใหญ่เฮาใส่รวมกันเลยนะครับ เพียงแต่ให้แยก นี่คือจั่งผมแยกออกมา อันนี้จะเป็นพวกเกิน 80% บักม่วงเหิมมันล่ะนะครับ เฮาแยกออก มาบ่มต่างหากนะครับ เรียงทับกันไปแบบนี้นะครับ เรียงเอียงจักหน่อยนะครับ เอาท้ายทับกันครับ ค่อยได้หลายนะครับ เดี๋ยวเบิ่งเรื่อยๆ ก่อนนะครับ จะได้รู้ว่าเฮาใส่แก๊สตอนใดนะครับ ถ้าเราไปซื้อตามตลาดขายส่งนะครับ คือจั่งตลาดอุดรนะครับ ตลาดเมืองทองเจริญศรี เจริญศิลป์หรือเจริญศรีวะ
เจริญศรี
ตลาดเมืองทองเจริญศรีนะครับ เขาจะยัดแก๊สให้แค่สองอันนะครับ เพราะว่าเขาก็ลดต้นทุนเขาคือกันนะครับ เขาจะเสียบแก๊สแค่สองอันนะครับ มันอาจจะบ่เต็มร้อยปานใดนะครับ อันนั้น ก็แนะนำให้เอามาเฮ็ดเองนะครับ เพราะว่าถ้าเรารับจากโรงที่เขาขายรวมนะครับ แล้วมาบ่มเองนะครับ มันจะต้นทุนถูกกว่ากันนะครับ จั่งเพชรบ้านลาดรู้สึกว่าตอนนี้จะ 2 บาท 2 บาท 4 บาทนะครับ โรงอาจจะบวกค่าคนเก็บ 3 บาทหรือ 2 บาทนะครับ แต่ว่าบ่เกิน 5 บาทนะครับนี่ โลละบ่เกิน 5 บาท เฮามาบ่มเองก็จะสามารถขาย 20 บาท 25 บาทได้นะครับ หรือ 30 พู้นละนะครับ แล้วแต่ขนาด
ของฉันใส่แก๊ส
เรียงบักม่วงสามชั้นก็สิเคิ่งลังพอดีนะครับ ประมาณเคิ่งๆ ลัง เพราะว่าเราเหลืออยู่นี่ก็สิประมาณสองชั้นเนาะ นี่ครับวิธีการวางแก๊ส วางด้านข้างนะครับ ชิดกับอันนี้เลย สี่ด้าน อันนี้สำหรับบักม่วงที่มันยังบ่ทัน มันแก่นะครับ แก่จัดนี่ล่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้แสดงอาการว่าจะสุกนะครับ เอาแบบเข้าใจง่ายๆ ก็คือยังบ่ทันได้ติดเหลือง ยังบ่ทันได้เหิมนะครับ เราใส่สี่ด้านนะครับ แต่ถ้านะครับมันเหิมนะครับ เราอาจจะตัดออกสองก้อนนี่นะครับ ให้เหลือสองก้อน ให้เหลือสองห่อนะครับ เอาแล้วก็เรียงไป เรียงทางเดียวกันเลยนะครับ คันติดยางเราก็อาจจะล้างหรือว่าผ้าแห้งเช็ดนะครับ ผิวจะได้สวยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งบักม่วงนะที่บ่มง่ายนะครับ เพราะว่าเพชรบ้านลาดมันเป็นบักม่วงที่มันแก่จัดแล้ว มันจะเป็นบักม่วงมันนะครับ บ่มจั่งใดก็จะหวานนะครับ ส่วนใหญ่จะหวาน เพราะว่ามันเป็นบักม่วงที่มันนะครับ เราก็พยายามเลือกสวนที่เขาเก็บแก่ๆ นะครับ แก่จัดๆ ล่ะนะครับ มาบ่ม แต่ว่าคันแก่จนสุกจั่งซี้ก็สิบ่มยากอีกนะครับ มันอาจจะมีปัญหา เอาครับผม ก็เรียงให้เต็มเลยนะครับ ก็บ่ถึงกับล้นนะครับ ก็เว้นช่องสำหรับที่เราจะเอาลังซ้อนกันนะครับ เอาลังทับกันซ้อนกัน เว้นช่องไว้จักหน่อยนะครับ นี่ครับ เว้นช่องไว้ เพราะว่าเราทับกันมันค่อยบ่ถืก เอา บัดนี้ห่อนะครับ เอาด้านกว้าง นี่นะครับ ตามคลิปเลยนะครับ พับด้านกว้างเข้า หนังสือพิมพ์ที่บ่มเนี่ยแนะนำให้เป็นหนังสือพิมพ์ใหม่เลยนะครับ ที่เราซื้อตามร้านที่เขาขายอุปกรณ์ขายผลไม้นะครับ มีแน่นอนนะครับ หนังสือพิมพ์แก๊สนะครับ นี่ครับ เรียบร้อย หลังจากนั้นก็คืนที่ 3 นะครับ เราเฮ็ดตอนกลางเว็นนะครับ นับเป็นคืนนะครับ คืนที่ 3 เราก็มาเปิดเบิ่งนะครับ ถ้ารู้สึกว่าเหลืองได้ที่แล้วนะครับ อาจจะบ่ทันนิ่มนี่ ถอดแก๊สเลยนะครับ ถอดแก๊สแล้วปล่อยให้เขาสุกเองนะครับ อีกจักคืนหนึ่งนะครับ ก็สามารถขายได้นะครับ ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์นะครับ กับพี่น้องบ่น้อยก็หลายนะครับ พ้อกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ